สวัสดีครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็น Hoka One One Speed Ghost สี่นะครับตัวนี้เป็นตัว Sample Not for Sale นะครับเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับไม่เคยผ่านการใช้งาน แต่สินค้าผ่านการขนส่งมาบ้าง อาจจะมีรอยยับของโฟมเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าซีเรียสเนาะเป็น สินค้าของแท้นะครับแล้วก็เป็นตัว sample เป็นสินค้าตัวอย่างนะครับวัสดุค่อนข้างเนียนนะครับจะค่อนข้างจะพิเศษพรีเมียมมากๆและตัวนี้เป็นสีหายากแดงดำนะครับ sample นะครับอยู่นี่ครับ sample not for sale นะครับไซส์นะครับเขาจะระบุไว้เลยเป็น สองเจ็ดศูนย์ นะครับเออเก้า ยู เอส นะครับหน้าเท้าผู้ชายแน่นอนครับนี่ครับ reflect สวยๆเลยนะครับแดงดำนะครับตัวนี้สดมากๆเลยนะครับ นี่ครับผม สองพันห้าร้อย ยังถูกเลยนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าปัจจุบันนี้ครับราคารองเท้าขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ครับดูความใหม่ก่อนครับลูกค้านี่ครับไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ไม่เคยไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับอาจจะมีร่องรอยโฟมยับบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับสำหรับตัวรองเท้าจากอเมริกานะครับเพราะขนส่งมาไกลนะครับเนาะ นี่ครับ แต่ว่านี่ครับสวยๆเลยนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีขาดเย็บเก็บงานนะครับนี่ครับ Speed Ghost นะครับ Speed Ghost สี่นะครับ สวยมากครับของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้า ไม่ต้องห่วงเรื่องอ่าของปลอมอะไรเงี้ยครับเพจเราไม่ขายอยู่แล้วนะครับไม่ฆ่าตัวเองแน่นอนครับเพราะเราขายมาสี่ปีกว่าแล้วนะครับ นี่ครับเรารับมาจากที่เดียวเท่านั้นนะครับเนาะรองเท้านะครับ ครับควบคุมคุณภาพของรองเท้าให้มันโอเคและพรีเมียมที่สุดนะครับ นี่ครับจะมีร่องรอยแบบนี้ริ้วๆเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับอย่าซีเรียสเลยนะครับลูกค้าเอาไปใช้งานกันนะครับ นี่ครับสวยมากครับสวยมากๆใหม่ครับ มือหนึ่งนะครับอย่างตัว Trail นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับตัว Trail อ่ะอ่ามือเขาเรียกว่าผมรับมาคู่ละ สองพัน บวกทุกคู่เลยนะครับ เนาะเพราะว่า Trail ตอนนี้แพงมากลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ย จะไม่มีรองเท้า Trail เลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าหายากมากๆเลยครับดูนะครับความสวยความสดนะครับ สวยสดมากๆครับมาดู soft นะครับของคู่นี้นะครับ นี่ครับดูข้างในนะครับสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรอยเย็บก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ กว้างนะครับ soft กว้างนะครับเก้าจุดอ่าแน่ใจว่า เก้าจุดห้า กว่าๆแน่นอนขออนุญาตปิดแฟลชเนาะแสงมันสะท้อนนะครับ นี่ครับ เก้าจุด เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดแปด เลยนะครับเออ กว้าง เก้าจุดแปด นะครับความยาวนะครับ น่าจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเซนพอดีเนาะเออนี่ครับยี่สิบเจ็ดเซนพอดีนะครับใส่ตรงไซส์เลยนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ Speed Ghost นะครับสีแดงดำครับสวัสดีครับ